สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าทุกๆท่านนะครับอยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอนวันนี้พวกผมทั้งสามคนก็กลับมาอีกแล้วเบิร์ด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ
ก็คือวันนี้จะกลับมาหาท่านฤาษีนะที่เมื่อคืนได้ตัดเหล็กไหลไปก็คือจะกลับมาเอาเหล็กไหลนะ
เพราะว่าท่านบอกว่าแบบยังเอากลับไม่ได้ไงมันต้องผ่านพิธีการปลุกเสกอีกเราก็เลยเดินทางขึ้นมากันต่อนะบาสนะ
ใช่ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วนะ
ใช่
ก็โอเคครับคลิปนี้ผมทั้งสองคนก็ขอคนละหนึ่งทั้งสามคนก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปโอเคครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันครับไปยังเบิร์ด
ไปกันครับ
เฟิร์ส
ดิ
ไปครับ
จะไม่ไกลมากนะ
ใช่ครับ
ท้องฟ้าเนี่ยมืดแล้วนะครับ ท้องฟ้าเนี่ยมืดแล้วนะครับ เราก็ต้องเดินทางเข้าไปอีกนะบาสนะ
ใช่
อีกไกลอยู่นะโอเคไป
ไปครับ
ผมเนี่ยต้องรีบมากๆเลยนะ เราจะไม่ทันเลย เปิดมืดก่อน มืดอยู่แล้วแหละตอนขากลับ จะพาไป ไม่อยากไปมืดเท่าไหร่ นะบาสนะ
อันนี้ก็มาถึงแล้วนะ
ที่ได้ปลุกเสกเหล็กไหลไปแล้วนะ ก็เดี๋ยวเรา ดูแค่เด้อที่ช่องเยอะ ทั้งหมดอ่ะ เราก็จะมาเป็นดูนะ นี่ก็จะเป็นจุดที่เราเนี่ย ได้เชิญเหล็กไหลกันเมื่อคืนนะ
ใช่
ส่วนหนึ่งก็จะเป็นใบหญ้าคาใช่ปะ
ไม่รู้
ที่ท่านฤาษีเนี่ยให้เราตัดไม้ ก็เหล็กไหลเนี่ยมันก็หล่นมาตามแบบนี่นะมันค่อยๆย้อยลงมา กระทั่งที่สี่ก็ตัดนะ ตัดมาให้เรานะซึ่งเทียนตอนนี้หายไปเล่มหนึ่ง ไม่รู้หายไปด้านไหนนะครับ นะบานนะ
ใช่
ผมก็ได้เอาหวายอาคมเนี่ยติดมือมาด้วยนะ นี่นะ PFC เจอปะ
นะขอดู
อยู่ในท้องเยอะอยู่
ไม่รู้ว่ามันจะมีรอยคราบดำๆหรอ
นี่นะพี่เพื่อนไหวอาคมนะ
นะครับนี่ ตามแบบใบหญ้าคาเนี่ยมีเต็มไปด้วยเทียนทั้งนั้นเลยนะครับพี่ FC ครับ
ใช่
นะดูดินะ
ใช่
มีแต่แบบใบอะไรไม่หยดเทียนนะแล้วก็ท่านแบบท่านฤาษีตัดประมาณบริเวณนี้แหละพี่ FC ตัดปึ๊กแล้วก็มันก็หล่นลงมาปุ๊บตรงมือท่านนะผมก็เจออยู่นะมันไม่ยาวมากแต่ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาเอามาได้แล้วนะเพราะว่าท่านก็บอกว่าเดี๋ยวขอตัวปลุกเสกอะไรประมาณนี้ก่อนเพราะผมก็เข้าใจอยู่นะ
ใช่
ผลไม้อะไรก็เหมือนท่านจะไปรับประทานหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ก้านขุง
นะครับพี่ FC ครับโอเคไปเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปหาท่านข้างบนกัน
ใช่ ไป
ไปครับพี่ FC ก็ตอนนี้นะเราก็ให้ท่านฤาษีทำความสะอาดว่า
อืม ที่ เดินลงเลย
นั่งสมาธิอยู่เนาะ
โอเค
ตอนนี้ท่านฤาษีเราก็กำลังนั่งสมาธิ
พูดเลยที่ได้ ที่ ที่เลย
เบาๆเฟิร์ส
เฟิร์สครับ
คนจะได้มาให้แก อโยวนเลยดูเขาเลย
เตีย
อโยเผลอ เยี่ยมดังคือ อโย
อย่ามาเลยอังเคอร์บิโอ
เย่ ใครพออ่ะ
ฮะ
ดูเลยอังคือ
เบาๆ
อังคือไปแล้วล่ะ
ไปเลย มัน เยอะ
อัน เนออันนานา ทั้งเนอเยอะเสียเยอะทั้งเยอะนะ
ในท้องเนาะ
อันนั้นนะ
ในจีรังถองคุยบ้านหรือเปล่า
นั่นแหละ
ในจีรังถองคุยบ้าน
เสีย
เดี๋ยวเลยท้อง นี่
เชื่อเสีย
เชื่อ
อะไร เชื่อเสีย
เชื่อ
เชื่อเสีย
เชื่อ
เชื่ออ๋อ
ท้องเยอะคุยเซ่คุยเซ่ ซื้อดัก
เฮ้ยเฮ้ย กูจ่ายอยู่อ่ะ เน็ตโจ้น่ะ มันจะเรียกเราหรือเปล่าวะเราจะเดินเข้าไปหาเขาไหม
อยู่อันนั้นนะ เดออันลู่เสีย
ครับ
เด้อเด้อละแจ๊บละ
ครับ
อะไร
นี่
มันก็ช่างเถอะ
เด้อเด้อ
เบอร์ใช่ไหม
แล้วอังกฤษทั้งวัว
ก็ตอนนี้ท่านฤาษีก็บอกว่าเดี๋ยวเอาเหล็กไหลกลับบ้านได้เลยนะแกเนี่ยได้ปลุกเสกให้เราเสร็จแล้วนะบาส เราก็จะได้ของดีกลับบ้านกันแล้วนะ
ใช่อ่ะ
ตอนนี้ก็ รอรับเหล็กไหลได้อย่างเดียวเลยครับพี่ FC ครับ เราก็จะมารอดูไปพร้อมกันนะเหล็กไหลที่ผมว่าเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง นะครับพี่ FC นี่นะลูกจะโหดนะเดี๋ยวอันนี้ลูกจะโหด ตอนนี้เขาก็ท่านกำลังเดินเข้าไปหยิบนะ ลีนาใหญ่ๆนะ ลีนาได้ มาแล้วกล้องไหมหน่อย ว่า ท่านก็ ลองเข้าไปเอาเหล็กไหล
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ เดินเข้าไปใน นะครับต่อนะ
Nabaya no. Ito yun
อ๋อจะรอไม่รู้กัน
Thôi.
เบื่อใช่ไหมวะ เหมือนท่านจะขอขมาเหล็กไหลหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ เหมือนท่านจะขอขมาเหล็กไหลอะบาส
ฮะ
เหมือนท่านกำลังขอขมาเหล็กไหลอะ
อ๋อ ไกละยีโซ โซ
ใช่ไหมมันใกล้ที่สุด ได้ยังเชีย
เด้อ
อะไร พู
ทอนโยทอนโย
เดเด ท้องที่ พู
ไกลี เสียงตุ๊กแกว่ะเบิร์ด
อืม
อัดแอร์ ก็คือผมก็จะไม่เข้าไปนะ นะพี่เบิร์ดก็จะอยู่ตรงนู้นนะ
เดี๋ยวโจ
สมิงไม่ไปไหนแล้ววะไม่เจอเลยนะ
เออ
ไม่รู้ท่านเอาไปไหนแล้ว อยู่ข้างในอยู่เลยนะบาส
ฮะ
ท่านยังอยู่ข้างในอยู่เลย
อ๋อ
เหมือนทำอะไรพิธีอะไรไม่รู้ว่าด้านในอะครับพี่ FC ผมก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็เป็นเวลามืดแล้วด้วย มืดจะใครอะนะพวกนะจะใครที่จะนะ
โอ้ลังผ้าดูจะสิคุยได้
ฤาษีทำอะไรวะ เหมือนแกทำพิธีแบบมาขอขมาเหล็กไหลหรือเปล่า
ไหน
อยู่ข้างในถ้ำ เดี๋ยวต้องดู เดี๋ยวดูทั้งเดียว เดี๋ยวปะ อยู่ข้างในอ่ะ
อุ้ยด่า
นู่นนะ อยู่ข้างในเนี่ยนะ
อืม เบยเบย
ได้ละยี ได้ละยี เอามานี่ เอามานี่
อุ้ยด่า
ท่านฤาษีเขาไปทำอะไร
มึงก็เบาๆ นี่เขาใช้สมาธิ พวกมึงก็ดังจังเลย น่าอึ้งเลย
มีอากาศก่อนแล้วอยู่มาเหนื่อยเยอะเลยภาษาอะไรกัน
ไม่อยากแก้ใจอ่ะ เอามาไปตั้งกล้องไว้หน่อย รบกวนแค่หรือเปล่า สมาธิ เขาใช้สมาธิ
วะ
你这
แกออกมาละ แกออกมาละ
了。
你เชื่อสีหละ
该了个，你们两可以。
ไม่ได้เหรอ มาได้ด้วย
你好。
เนี่ย เงาวับเลยพี่ FC ไม่รู้ในกล้องจะเจอหรือเปล่า โอ้โห เป็นบุญมากเลยครับท่าน
วาง โอเค คนละเจ้า
โอ้โห ค่อนข้างสวยเลยครับ
สวยปะ
สวย โอ้โห
เงาเลยปะ
เงาวับเลยเหล็กเนี่ยดำเมี่ยมแบบเงาอ่ะ ท่านบอกเดี๋ยวลองเอาไปแช่น้ำผึ้งดูมันจะแดง นะเดี๋ยวเราจะลองไปแช่น้ำผึ้งกันดูครับพี่ FC ครับ
เพียงไกล ไกลนีเออร์จีจี
ครับ ครับ ครับ
ท่านฤาษีบอกว่าอะไรวะ
แฟนผี
ฮะ
ท่านฤาษีบอกว่า ไอ ประสบในความสำเร็จในหน้าที่นะแล้วก็แกก็ให้พรนะแล้วก็เดี๋ยวแกจะปลุกเสกไหว้อาคมให้อีกทีหนึ่งนะครับพี่
ใช่เลย
FC ผมขออนุญาตเก็บเหล็กไหลครับ
คุยอะไรกัน
นี่ครับท่าน
พี่เมย์เชื่อ
อะไรซื้อ ตอนนี้ท่านก็กำลังจะให้พรแล้วนะพี่ FC รับพรไปพร้อมกันนะครับ มีเคยไม่เลียเลย
เย่
เราก็รับพรไปพร้อมกันนะครับพี่ FC ครับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็รับพรไปพร้อมกันเลยนะ สาธุ ท่านบอกเจริญรุ่งเรืองทุกคนนะครับ FC ของผมนะใครที่กดติดตามก็ขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับประสบในหน้าที่การงานนะครับท่านก็อวยพรให้เรานะ
ใคร ใคร
นี่ก็ได้ไหวอาคมมาเป็น
ใช่ไหม
หืม
ที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะตัดแบ่งแบ่งแบ่งแล้วก็เดี๋ยวส่งให้พี่ FC ที่สั่งน้ำพริกผมไปกินนะ ก็เดี๋ยวจะส่งไปในน้ำพริกทีเดียวนะครับ ตัดไว้ไปห้อยคอกันนะครับพี่ FC เป็นหวายท่านปลุกเสกมาให้นะ ก็เดี๋ยวใครที่สั่งน้ำพริกผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ปักหมุดID ไลน์ไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะแถมหวายอาคมที่ท่านปลุกเสกให้ด้วยนะพี่ FC นะ ก็เดี๋ยวเราไปบูชากันพร้อมๆกันนะครับ
สาธุ
สาธุ
โอ้ยอยาก
หัวหงาทุ อันนี้ก็ได้เลขไลน์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว
โย โอ้ ยังไม่เชื่อแน่
นี่นะพี่ FC เงาวับ
ไหน
เดินนะ เปิดไว้ เปิดไว้ มันคุณอ่ะ
เหมือนครับ
นี่นะ FC
ไหนวะเบิร์ด เนี่ย ไหน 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 เยชู ยังไม่เชื่อ
เด้อ มาคูเปิดแด้ เด้อ ก็ตอนนี้ท่านก็ได้ปลุกเสกนะครับ นี่ดองทีอ่ะ นี่นะครับพี่ FC เจอปะ เงาวับเลยบัส
นะ โอ้โห
อยู่ข้างใน ก็ยังไม่อยากให้เจอกันมากเท่าไหร่นะครับ เงาค่อนข้างเงาเลยนะ
ใช่ เยชู ยังไม่เชื่อ
ของดีเรามานะครับ ก็เดี๋ยวใครที่สั่งน้ำพริกไปกินก็เดี๋ยวผมก็จะแถมหวายอาคมที่ท่านปลุกเสกให้ด้วยนะ เดี๋ยวผมก็จะทิ้ง ID ไลน์ไว้ข้างล่างนะครับพี่ FC ใต้คลิปนี้นะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะบาสนะ โอเค ตอนนี้ก็ท่านนั่งสมาธิละ เดี๋ยวกูไปกราบลากันก่อนเนี่ย พวกมึงอะ กูกราบลาเสร็จแล้ว มา
เออ
ดีวะ เที่ยวนี่ เออ ได้ นี่ คว้า ไปกราบลาท่านฤาษี นี่ คว้า ลีดาบานะ ลี ลี คว้า ลี ไป ไกลอ่ะ เมื่อนะเมื่อเปอเปอ เมื่อใช่เมื่อนะเมื่อเปอเปอ จีเลอมาท่องเพ เตคุณอาบามาเบอร์ยาคากูคุยละ เตคูเพียงว่วงเด้อครับ เบื่อ ในจูในข้อนะพองพัวเซกูคุยนะ นี่ท่านก็ให้พรแล้วนะ ไปรับพรไปพร้อมกันนะครับ พี่ๆ FC ครับ สาธุไปพร้อมกันนะ รับพรไปพร้อมกันเด้อ พี่ๆ FC เด้อ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็สาธุกันทุกท่านเลยเด้อ พิมพ์สาธุมาเด้อ พี่ๆ FC ครับ เจริญรุ่งเรืองกันทุกท่านนะ เจริญในหน้าที่การงานกันทุกท่านเด้อ ไกลยี่แน่ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหมบาส
ใช่ครับ
ท่านให้พรเสร็จแล้วใช่ไหม อ่ะ ที่ดูน้องทีเชีย ก็โอเคครับพี่ FC ครับ เดี๋ยวพวกผมก็จะขอตัวเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะ ก็เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันอีกทีก็ด้านนอกเลยเนาะบาสนะ
ใช่ครับ
โอเคไป ก็ต้องกราบลาท่านด้วยนะ ไป บาส เราได้เหล็กไหลมาแล้วนะ เราได้ไม่เยอะ
ไปครับ พี่เพื่อน
ตอนนี้พวกผมทั้งสามคนก็ได้เดินออกมาอย่างข้างนอกแล้ว ก็คือท่านฤาษีก็จะได้ให้หวายอาคม แล้วก็เหล็กไหลนะ กับพี่เบิร์ดนะ ก็คลิปนี้พวกผมทั้งสามคนก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ เบิร์ด
สวัสดีครับ
เบิร์ด
สวัสดีครับ
ถ้าพวกผมไปทำคลิปที่ไหนก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับ